โควิดวันนี้ ไทยพบติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบหก ราย เสียชีวิตอีก เก้าสิบสี่ ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบหก ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบเก้า ราย ผู้ติดเชื้อในเรือนจำ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ราย เสียชีวิตเพิ่ม เก้าสิบสี่ ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย หายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว หนึ่งแสนเจ็ดพันหกร้อยหก ราย